สวัสดีค่ะ ก็มาพบกันนะคะกับวิชาสมุนไพรใกล้ตัวนะคะ พวศูนย์สองศูนย์สองหนึ่งนะคะ โดยนางสาวผุษดีสุขญาติครูอาสาสมัครกศนค่ะ สมุนไพรท้องถิ่นนะคะ หมายถึงพืชที่ใช้ในภูมิภาคหรือชุมชนเฉพาะ ซึ่งมีการใช้ประโยชน์ในด้านการแพทย์ การปรุงอาหาร หรือการทำความสะอาด โดยมักมีคุณสมบัติทางยาและคุณค่าทางโภชนาการ ที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม และวัฒนธรรมของท้องถิ่นนั้นๆ สมุนไพรเหล่านี้มักมีประวัติการใช้ที่ยาวนาน และเป็นส่วนหนึ่งของภูมิปัญญาท้องถิ่น ข่า ลักษณะของข่านะคะ คือเป็นพืชล้มลุกที่มีลำต้นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ใบมีลักษณะยาว รูปรี หรือรูปขอบขนาน มีดอกสีเหลืองหรือสีขาว โดยมักจะออกเป็นช่อที่ยอด คุณสมบัติมีสรรพคุณทางยาช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวด แก้อาการท้องอืด ขับลม ใช้ในการปรุงอาหาร เช่น แกงหรือต้ม วิธีการปลูกข่านะคะ เตรียมดิน ใช้ดินร่วนซุย ระบายน้ำได้ดี เลือกหัวพันธุ์โดยใช้หัวข่าที่สมบูรณ์ไม่มีโรค การปลูก ปลูกโดยฝังหัวข่าลงในดิน ลึกประมาณ ห้าถึงสิบ เซนติเมตร โดยเว้นระยะห่างประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร การดูแล รดน้ำให้ชุ่ม โดยเฉพาะในช่วงฤดูร้อน และใส่ปุ๋ยอินทรีย์ เพื่อกระตุ้นการเจริญเติบโต การเก็บเกี่ยว ปกติจะเก็บเกี่ยวได้หลังจากปลูกประมาณ หกถึงแปด เดือน โดยขุดหัวขึ้นมาใช้งาน ตะไคร้ ลักษณะเป็นพืชล้มลุกสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ใบมีลักษณะยาว แคบ สีเขียวอ่อนถึงเข้ม มีรากลึกและมีกลิ่นหอมเฉพาะตัว คุณสมบัติใช้เป็นสมุนไพรในการรักษาอาการต่างๆ เช่น ลดอาการอักเสบ แก้ไข้ ขับลม เป็นส่วนประกอบในอาหารหลายประเภท เช่น ต้มยำ แกง หรือชา มีกลิ่นหอม และช่วยไล่แมลง วิธีการปลูก เตรียมดิน ใช้ดินร่วนซุย ระบายน้ำดี เลือกต้นพันธุ์ ใช้กอหรือต้นตะไคร้ที่มีอายุตั้งแต่ สี่ถึงหก เดือน การปลูก ปลูกโดยการตัดต้นตะไคร้เป็นท่อนๆ ยาวประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตร แล้วฝังในดิน ลึกประมาณ ห้า เซนติเมตร โดยเว้นระยะห่างประมาณ สามสิบ เซนติเมตร การดูแล รดน้ำอย่างสม่ำเสมอ และใส่ปุ๋ยอินทรีย์ เพื่อกระตุ้นการเจริญเติบโต การเก็บเกี่ยว สามารถเก็บเกี่ยวได้หลังจากปลูกประมาณ สามถึงสี่ เดือน โดยการตัดใบหรือถอนต้นขึ้นมาใช้ มะกรูด ลักษณะเป็นต้นไม้ขนาดกลาง สูงประมาณ สามถึงห้า เมตร ใบมีลักษณะเป็นรูปไข่ ปลายแหลม มีกลิ่นหอม ผลมะกรูดมีลักษณะกลมเล็ก สีเขียวเข้ม ผิวขรุขระ คุณสมบัติ ใบใช้เป็นเครื่องปรุงในอาหาร เช่น แกง หรือยำ ผลใช้ในการรักษาอาการต่างๆ เช่น ขับลม แก้ไข้ มีกลิ่นหอม ใช้ในผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด และน้ำหอม วิธีการปลูก เตรียมดิน ใช้ดินร่วนซุย ระบายน้ำดี เลือกต้นพันธุ์ สามารถปลูกจากเมล็ดหรือการตอนกิ่ง การปลูก ขุดหลุมลึกประมาณ สามสิบ เซนติเมตร และกว้างประมาณ สามสิบ เซนติเมตร นำต้นมะกรูดลงปลูกโดยรักษาระยะห่างประมาณ สาม เมตร การดูแล รดน้ำสม่ำเสมอ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ และตัดแต่งกิ่งเพื่อกระตุ้นการเจริญเติบโต การเก็บเกี่ยว สามารถเก็บผลได้เมื่อสุกเต็มที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีหลังจากการปลูก มะรุม ลักษณะเป็นต้นไม้ขนาดเล็กถึงกลาง สูงประมาณ ห้าถึงสิบ เมตร ใบมีลักษณะเป็นใบย่อยเรียงสลับกัน รูปไข่ สีเขียวสด ดอกมีสีขาวหรือครีม มีกลิ่นหอม ออกเป็นช่อ คุณสมบัติ ใบมะรุม อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุ ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ใช้เป็นยาสมุนไพรในการรักษาโรคต่างๆ เช่น ลดน้ำตาลในเลือด และบรรเทาอาการอักเสบ ใบและฝักสามารถนำมาปรุงอาหารได้ เช่น ต้ม แกง หรือสลัด วิธีการปลูก เตรียมดินใช้ดินร่วนซุย ระบายน้ำได้ดี เลือกต้นพันธุ์ สามารถปลูกจากเมล็ดหรือการตอนกิ่ง การปลูก ขุดหลุมลึกประมาณ สามสิบ เซนติเมตร และกว้างประมาณ สามสิบ เซนติเมตร นำเมล็ดและกล้าลงปลูก โดยเว้นระยะห่างประมาณ สองถึงสาม เมตร การดูแล รดน้ำอย่างสม่ำเสมอ แต่ไม่ให้แฉะจนเกินไป ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ เพื่อกระตุ้นการเจริญเติบโต การเก็บเกี่ยว สามารถเก็บใบได้ประมาณ สองถึงสาม เดือนหลังปลูก และผลสามารถเก็บเกี่ยวได้เมื่อสุกเต็มที่ ขิง ลักษณะเป็นพืชล้มลุก มีลำต้นสูง ประมาณ หกสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร ใบมีลักษณะยาวแคบ สีเขียวเข้ม ดอกมีสีขาวหรือเหลือง ออกเป็นช่อที่ยอด คุณสมบัติ มีสรรพคุณช่วยบรรเทาอาการคลื่นไส้ ขับลม แก้อาการหวัด ใช้เป็นเครื่องปรุงในอาหาร ทำให้มีรสเผ็ดและกลิ่นหอม มีสารต้านอนุมูลอิสระ และช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือด วิธีการปลูก เตรียมดิน ใช้ดินร่วนซุยและมีการระบายน้ำได้ดี เลือกหัวพันธุ์ ใช้หัวขิงที่สมบูรณ์ ไม่มีโรค การปลูก ฝังหัวขิงลงในดิน ลึกประมาณ ห้าถึงสิบ เซนติเมตร โดยเว้นระยะห่างประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร การดูแล รดน้ำอย่างสม่ำเสมอ แต่ไม่ให้แฉะจนเกินไป ใส่ปุ๋ยอินทรีย์เพื่อส่งเสริมการเจริญเติบโต การเก็บเกี่ยว สามารถเก็บเกี่ยวได้หลังจากปลูกประมาณ แปดถึงสิบ เดือน โดยขุดหัวขึ้นมาใช้ ขมิ้น ลักษณะเป็นพืชล้มลุก สูงประมาณ หกสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร ใบมีลักษณะยาว แคบ สีเขียวเข้ม ดอกมีสีเหลืองสด ออกเป็นช่อที่ยอด คุณสมบัติเป็นพืชล้มลุก สูงประมาณ หกสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร ใบมีลักษณะยาว แคบ สีเขียวเข้ม ดอกมีสีเหลืองสด ออกเป็นช่อที่ยอด วิธีการปลูก เตรียมดิน ใช้ดินร่วนซุย ระบายน้ำได้ดี เลือกหัวพันธุ์ ใช้หัวขมิ้นที่สมบูรณ์ ไม่มีโรค การปลูก ฝังหัวขมิ้นลงในดิน ลึกประมาณ ห้าถึงสิบ เซนติเมตร โดยเว้นระยะห่างประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร การดูแล รดน้ำอย่างสม่ำเสมอ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์เพื่อกระตุ้นการเจริญเติบโต การเก็บเกี่ยว สามารถเก็บเกี่ยวได้หลังจากปลูกประมาณ แปดถึงสิบ เดือน โดยขุดหัวขึ้นมาใช้ จบไปแล้วนะคะสำหรับวิชาสมุนไพรใกล้ตัวเป็นยังไงกันบ้างคะ เอ่อ เราจะได้นำสมุนไพรที่อยู่ใกล้ตัวเรานะคะนำมาใช้ในการรักษาโรคและทำประโยชน์อื่นๆ ทำอาหาร ทำกิจกรรมต่างๆได้นะคะ เป็นอย่างดี แล้วก็วันนี้นะคะก็เป็นครั้งสุดท้ายแล้ว ขอให้นักศึกษาทุกคนตั้งใจทำการสอบนะคะ สอบปลายภาค ซึ่งครูที่ปรึกษาเนี่ยได้บอกเรากันแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีในการสอบค่ะ สวัสดีค่ะ